สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับบอลไทยสั้นๆเป็นประจำนะครับ วันนี้นะครับจะมีเรื่องอะไรมานำเสนอไปดูกันเลยครับ วันนี้เรามาดูความเคลื่อนไหวของฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League นะครับ ต้องบอกว่าหนึ่งเดียวของไทยนะครับ บี ยู นะครับ True Bangkok นะครับ โดยแกนนำของ โค้ชทศตวรรณศรีปานนะครับ ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆนะครับ เป็นทีมเดียวจากย่านอาเซียนนะครับ ที่ได้ผ่านเข้าไปในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย โดยโปรแกรมรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับ True Bangkok เราจะไปเจอกับโยโกฮาม่าเอสมารินอสต้องบอกว่าเป็นงานที่หนักมากเลยนะครับ ก่อนที่จะไปเจอกับโยโกฮาม่าเอสมารินอสนะครับ ก็จะบุกไปเยือนเมืองทองก่อนนะครับ ในวันที่ เก้า เดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ เตะเวลา สิบเก้า นาฬิกานะครับ แล้วก็ เอ เอฟ ซี Champions League ในรอบ สิบหก ทีมนะครับ True Bangkok จะเปิดบ้านนะครับ ให้โยโกฮาม่าเอสมารินอสนะครับ มาเยือนนะครับ ในวันที่ สิบสี่ นะครับ วันวาเลนไทน์พอดีเลยนะครับ ที่สนามนะครับ ธรรมศาสตร์นะครับ รังสิต ต้องบอกว่าน่าเชียร์น่าชมนะครับ โดยแกนนำของสตาฟโค้ชนะครับ ทศวรรณศรีปานนะครับ โดยจะเจอกับกุนซือใหม่ของโยโกฮาม่าเอสมารินอสนะครับ ก็คือเป็นดาวดังดาวเตะนะครับ อดีตดาวเตะของลีดยูไนเต็ดแล้วก็ลิเวอร์พูลนะครับ ในสมัยที่ยังเป็นผู้เล่นนะครับ ทั้งสองกุนซือนะครับ ทศตวรรณศรีปานแล้วก็แฮร์รี่คิเวลนะครับ ก็เลยเคยเจอกันนะครับ ในนัดที่ทีมชาติไทยเราแพ้ในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพนะครับ สี่ประตูต่อหนึ่งนะครับ ในสมัยที่เป็นผู้เล่นนะครับ ลองมาดูกันนะครับ ในสมัยตอนเป็นโค้ชนะครับว่าจะปะทะกันได้ดุเดือดขนาดไหนนะครับ ในตำแหน่งกุนซือนะครับ ทั้งสองคนนะครับ ใครมีเวลาก็รอเชียร์รอชมนะครับ หนึ่งเดียวของไทยนะครับ True Bangkok นะครับ จะเจอกับโยโกฮาม่าเอสมารินอสนะครับ ในวันที่ สิบสี่ นี้นะครับ ยังไงก็รอเชียร์รอชมกันนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ใครที่ชอบคลิปสั้นๆกระชับกระชับแบบนี้นะครับ ยังไงฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินหาข้อมูลข่าวสารดีๆมานำเสนอในครั้งต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ